สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นจะพาทำเมนู แกงถั่วเลนทิลสีส้มใส่เผือกนะคะ ขั้นตอนแรกก็ นำเผือกมา คั่วกับน้ำมันนะคะ เหมือน ให้เผือกมันสุก สุกแล้วหนึ่งระดับนะคะ เป็นถั่วดิบนะ แล้วก็นำมาคั่วกับน้ำมัน ให้เหลืองนะคะ ก็ไม่ต้องเหลืองมากนะ ให้แบบให้มันสุกก่อน แล้วเวลานำไปต้มมันจะได้สุกง่ายขึ้นนะคะ เวลาเรามาคั่วกับน้ำมันนะ เผือกจะหอมมากๆเลยนะคะ เมื่อคั่วเสร็จแล้วนะคะ ก็พักไว้ค่ะ นะคะ ถั่วเลนทิลนะคะ จะมีประโยชน์มากๆเลย โปรตีนสูง โฟเลตสูง กากใยสูงนะคะ เป็นถั่วที่นิยมมากๆเลย ทั่วโลกก็ว่าได้นะคะ เนาะ ถั่วเลนทิลก็จะมีหลายสีนะคะ วันนี้นุ่นจะใช้สีส้มนะคะ มันก็จะมีสีส้ม สีเหลือง สีเขียวนะคะ ก็ ดูตามวิธีที่นุ่นทำให้ดูเลยนะคะ นุ่นก็จะเขียน ตัวอักษรกำกับไว้นะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการเจียวหัวหอมนะคะ เจียวให้หอมเขาสุกนะคะ สุกจนค่อนไปทางเหลืองเลยนะคะ เจียวไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งเจียวนานยิ่งมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้รสชาติด้วยนะคะ ขิงกระเทียมตำนะคะ เวลาเราใช้ขิงกระเทียมตำแล้วก็มาเจียวกับน้ำมันนะคะ จะหอมมากๆ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ก็เจียวมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่เครื่องเทศนะคะ ใบกะวาน ขมิ้นผง พริกแดง ยี่หร่าป่น พริกไทยดำป่นนะคะ นุ่นเขียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ประมาณนี้เลยนะคะ การเจียวเครื่องเทศกับน้ำมันก่อนนะคะ จะทำให้หอมมากๆเลย แล้วแบบกลิ่นออก กลิ่นหอมมาก แต่ระวังไหม้นะคะ จะช่วยให้รสชาติแกง แกงของเราหอม หอมมากขึ้นนะคะ จะมีรสชาติดีขึ้น ระวังไหม้แค่นั้นเองนะคะ อืม เจียวเครื่องเทศกับน้ำมันนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่มะเขือเทศนะคะ แน่นอนมะเขือเทศต้องเจียวให้นุ่มนะคะ ให้นุ่มเลยนะคะ ค่ะ ก็เจียวมะ เจียวมะเขือเทศนะคะ เขานุ่มง่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศใช้ลูกที่มันสุกมากๆแล้วนะคะ เนาะ การเจียวมะเขือเทศก็อย่างที่เคยบอกนะคะ เขาจะออกฤทธิ์ได้ดีกับน้ำมันนะคะ จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆเลยนะคะ เมื่อมะเขือเทศเริ่มได้แล้วนะคะ เริ่ม เริ่มจะนุ่มแล้วนะคะ ก็สังเกตดูนะ ก็เติมเกลือลงไป จริงๆแล้วควรจะเติมเกลือพร้อมกับมะเขือเทศนะคะ บางทีนุ่นก็ลืมเนาะ นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เติมเกลือลงไปตามชอบเลยนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่ถั่วลงไปนะคะ ถั่วมาซูนะคะ หรือว่าเลนทิลสีส้มนะคะ นุ่นจะเอาไปแช่น้ำก่อนนะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาแกงนะคะ วิธีการผัดถั่วเนี่ย ตอนนี้คือผัดถั่วนะคะ เราจะผัดไปสักพักหนึ่งนะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ถั่วสุกนะคะ เวลาเรานำไปต้มกับหม้อแรงดันนะคะ เราถึงขั้นตอนเราต้มอะ ถั่วมันจะมีความนุ่ม นุ่มเร็วนะคะ อืม เหมือนมันสุกมาแล้ว ตอนที่เราผัดนะคะ เออ นะคะ จากนั้นก็ใส่เผือกลงไปนะคะ ใส่เผือกลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดอีกนะคะ ผัดให้ ให้ทุกอย่างมันสุกขึ้นอีกนะคะ เวลาเราใส่น้ำแล้วก็ปิดหม้อแรงดันให้มันดันนะคะ แค่สามดันเท่านั้นเอง ทุกอย่างจะเปื่อยจะสุกเลยนะคะ แต่ของนุ่นถั่ว ถั่วเลนทิลจะไม่ ยัง ยังเป็นตัวอยู่ แต่ว่าก็ ก็สุก สุกอะค่ะ เพราะว่าถั่วเลนทิลเขาสุกง่ายอยู่แล้ว แต่ว่านุ่นน่ะชอบเละๆเลยนะคะ แต่เท่านี้ก็พอดีแล้ว นุ่น ตอนที่นุ่นผัด ผัดถั่วอะค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ อืม ใครจะนานกว่านี้ก็ได้นะคะ ถึงขั้นตอนปิดฝาแล้วนะคะ ปิดฝาให้ดันนะคะ นุ่นนับ นับดู นุ่นเดือดแค่สามดันนะคะ นุ่นก็เปิดฝาออกนะคะ เผือกก็สุกพอดีนะ ถั่วก็ ถั่วก็แตกเม็ดพอดีอะค่ะ แต่ยังไม่ถึงขั้นละเอียดนะคะ แต่ว่ามันแตกเม็ดพอดีเลยนะคะ อืม ถ้านุ่นผัดถั่วให้นานกว่านี้หน่อยนึงก็ ก็จะ เพอร์เฟกต์ เลยนะคะ ก็แต่แค่นี้ก็อร่อย อร่อยมากเลยนะคะ รสชาติดีมากๆเลยนะคะ เผือกเขาก็จะมีรสชาติดีอยู่แล้ว ถั่วก็จะมีรสชาติดีอยู่แล้วนะคะ อันนี้นุ่นเช็คดูเผือกนะคะว่า ว่ามันนิ่มไหม นิ่มนะคะ นิ่ม เปื่อยกินพอดีกินเลยอะค่ะ เรียกได้ว่า เพอร์เฟกต์ เลยนะคะ รอบ รอบนี้ทำแกงตัวนี้นะคะ อร่อยมากๆนะคะ จากนั้นก็เติมผักชีสดนะคะ ช่วงนี้ผักชีออกเยอะนะคะ ก็จัดเต็มเลยนะคะ <laughs> เวลาผักชีไม่มีก็ใส่ตามสภาพนะคะ อืม เนาะ ก็ชิมรสนะคะ จืดจาง จืดเค็มก็เติมเกลือนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ซด โอ้โห ชื่นใจมากๆเลยนะคะ ลูกสาวนุ่นชอบมากเลยนะคะ เมนูนี้เหมาะตั้งแต่เด็กยันคนชราเลยนะคะ เพราะว่าถั่วเลนทิลจะย่อยง่าย กากใยสูง โปรตีนสูง โฟเลตสูง คุณแม่ตั้งครรภ์ยิ่ง ยิ่งทานดีเลยนะคะ มีประโยชน์สุดๆไปเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ